ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าเอ็มวีมาก
สวัสดีครับ เรามาทานอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารครับ วันนี้เรามาเปิดตู้เย็นให้เป็นตู้ยาบรรเทาอาการการเจ็บป่วยไม่สบายของทุกท่าน ด้วยหมอโฉบเฉี่ยวและหมออีฟครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อาจารย์โฉบก็จะมาให้ความรู้เรานะวันนี้
ครับ
<coughs> อาจารย์ครับ เรามาทำอะไรกันดีครับอาจารย์
พูดถึงเรื่องของนี่ดีกว่าครับพี่นกอยู่ริมรั้วเรา
มันคือ
มันคือนี
ตำลึง
่ตำลึงถูกต้องครับผมพี่นกตำลึง
ขออนุญาตท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้เห็นมุมมองเดียวกับที่ผมเห็นนะ
มีสรรพคุณมากมาย
นี่คือตำลึงตำลึงก็คือไอ้เถาเลื้อยๆเอามาทำแกงจืด
ถูกต้องใช่ครับ
แกงจืดใบตำลึงหมูสับนะตำลึงเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องครับ เป็นอาหารรสเย็นละ
เป็นอาหารที่เด็ก
เป็นอาหารเย็น
ฤทธิ์เย็น
ปัจจุบันนี้ผมไม่รู้ว่าได้ทานกันบ้างไหม
ไม่ค่อยนะผมน้อยมาก
น้อยมากนะแต่ว่าผมบอกว่าสมัยผมเด็กๆเนี่ยแกงจืดผักตำลึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบ
โอ้โห เหมือนกันเลยครับผม
ใช่
แล้วก็ต้องใส่กระเทียมเจียวโรยหน้านิดนึง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วหมูสับนี่นะโอ้โหใส่สามเกลอ
หมูสับ เมื่อก่อนต้มจืดก็เป็นต้มจืดตำลึงเนาะพี่นก
ใช่ครับต้มจืดผักตำลึง
แล้วก็ ต้มเลือดหมูก็ใส่ตำลึง
ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นต้มเลือดหมูใส่ตำลึงเท่าไหร่
หายาก ตำลึงเนี่ยจริงๆเนี่ยตอนนี้ก็มีขายกันเยอะแล้วราคาไม่สูง มันมีคุณสมบัติอะไรครับถึงจะควรทานตำลึง
โอ้ คุณสมบัติมากมายเลยครับอันที่หนึ่งก็คือมันมีฤทธิ์เย็นฤทธิ์เย็นก่อนอันที่หนึ่งนะครับฤทธิ์เย็นของเขาก็จะไปลดความร้อนในร่างกายทุกคนคงทราบแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของฤทธิ์เย็นนะครับท่านผู้ชมจะต้องรู้แล้วเฮ้ยอันเนี้ยมันจะต้องไปลดความร้อนได้แน่นอน
เช่น ทำไมเราต้องลดความร้อนเช่นเป็นไข้ไม่สบาย
เป็นไข้กินต้มจืด
อ่า ร้อนใน
ร้อนใน
กินต้มจืดตำลึงดี
ต้มจืดตำลึงครับเป็น
อืม
มีแผลในปากรู้สึกร้อนใน
อาหาร อันนี้ก็นี่
ต้ม
อืม
ครับผมต้มจืดตำลึง
จืดตำลึง ลิ้นเจ็บแลบลิ้นมาลิ้นล้าวเลยโอ้โหแสดงว่าคุณร้อนในอยู่
อ่าฮะ ปากแห้ง
ต้มจืดตำลึง
ปากแห้ง
ปากแห้งลอกเลยกินต้มจืดตำลึง
อ่าฮะครับ ต้มจืดตำลึง
นะ
ถูกต้องครับ
รู้สึกตาร้อนเผาๆร้อนตัวนอนไม่หลับต้มจืดตำลึง
ร้อนร้อนอ่าฮะ นี่ต้มจืดตำลึงนั่นเป็นอาหาร
ตำลึงฮะมันเป็นอาหาร
ตัวนั้นเป็นอาหารทีถ้าเป็นโรคในกลุ่มที่เป็นความร้อนก็จะเป็นพวกอะไรบ้างพี่นกทราบไหมครับ
ไม่รู้ครับอาจารย์
เบาหวานไง
อุ้ยเบาหวานนี่ถือว่าเป็นร้อนใช่ไหมเพราะมันอ๋อหวานนี่นะร้อน
ร้อนไหม ร้อน หวานมันร้อนถูกต้องครับเพราะนั้นไอ้นี่นะครับก็จะไปลดความร้อนมัน
ใช่ใช่
ครับ
คนเป็นเบาหวานทานได้
คนเป็นเบาหวานควรทานต้มจืดตำลึงอย่างนี้ถูกไหม
ก็จะไปลดน้ำตาลในเลือดได้เป็นอาหารที่ช่วยควบคุมน้ำตาลความดันล่ะ
ทานได้
ความดัน
มันเป็นความร้อนอยู่เหมือนกันนะฮะ
ก็ร้อนครับก็ควรกินต้มจืดตำลึง
ใช่ครับผมคนกลุ่มเป็นพวก แผลในปากในคอไทรอยด์มีการอักเสบต่างๆก็เป็นตัวของน้ำ
ต้มจืดตำลึง
ต้มจืดตำลึงนะก็คือใช้ตำลึงได้หรือโดนแมลงสัตว์กัดต่อย
มันเกี่ยวด้วยเหรออาจารย์
เอานี่เขาก็จะใช้ใบตำลึงเนี่ยเอาใบตำลึงเนี่ยมาขยี้ขยี้ทาพวก
ยุงกัดได้ไหม
ยุงกัดก็ได้ครับเอาใบตำลึง
ได้ ยุงกัดมดกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มดกัดยุงกัดเอาใบตำลึงมาทำ
ใช่
เฮ้ยจำไว้นะยุงกัดมดกัดน่ะไปซื้อตำลึงมาเช็ดเลยนะ
อย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยเอามาทา แล้วก็อีกคนหนึ่งกลุ่มพวกอิจฉาริษยา
<laughs> หัวร้อน
หัวร้อนตาร้อน
ได้ไหม
เราก็เอาตำลึงเอาพอกตาได้
พอกตาได้ด้วย
เอาใช้มัน
พอกตา
ได้สิ
อยู่ในสูตร
อยู่ในสูตรในตัวพอกตา
พอกตาก็ได้ค่ะ
ไม่ใช่แค่ใบย่านางไม่ใช่แค่ฟ้าทลายโจร
ฟ้าทะลายโจรใช่ครับมีตำลึงก็ได้
ตำลึงด้วย
ถูกต้องครับผม
ได้ ค่ะ
แสดงเขาเย็นมากนะเนี่ย
เย็นมากแล้วยังสามารถเอามาทำเป็นเซรั่มทาหน้านั่ง
เย็น
พอกหน้า
พอกหน้า
ได้
ลดอาการอักเสบ
ตำลึงเลยเหรอ
อ้าวตำลึงมันคือความเย็นเนี่ยครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะไปลดการอักเสบได้มีครีมมากมายอย่างก็คือผลิตจากตัวของตำลึงก็มี
อืม
เคยเห็นแต่ใบบัวบก
แตงกวาตำลึงใช่ครับใบบัวบกแตงกวาตำลึง
อืม อืม
ว่านหางจระเข้
พวกนี้เย็นหมดเลย
เย็นหมดเลย
โอเคเดี๋ยวไปฟังเพลงแล้วกลับมาดูวิธีการใช้ตำลึงอย่างไรให้ร่างกายเราสุขภาพดีเอาละครับเราจะเอาเจ้าตำลึง
เจ้าตำลึง
มาดูแลสุขภาพเราได้อย่างไรนอกเหนือจากการที่มันเป็นอาหารต้มจืดที่แสนอร่อย
ครับ
ไปทำในต้มเลือดหมูก็อร่อย
อย่างนี้เนาะนะเวลา
นี่อุ้ยอาจารย์
ครับเด็ดแล้ว
เด็ดเร็วจัง
เป็นใบตำลึง
คล้ายๆเหมือนกันนี่คือใบตำลึง
ใบตำลึง
นี่อาจารย์แบบเด็ดเมื่อกี้นี่เองนะ
สมุนไพรฤทธิ์เย็นก็จะอวบน้ำหน่อยนะ
นี่ครับ จริงๆอันนี้ถ้าเราได้อันนี้โอ้โหนี่ใส่ กินได้แล้วเนี่ยมือนี้
กินอะไรกัน
ต้มจืดตำลึงไงครับผม
แต่พอต้มแล้วมันเหลือนิดเดียวเนาะ
ใช่ครับแล้วต้องเป็นใบกลางๆไม่แก่มากเกินไป
เป็นสลัด
เอาละฮะแล้วเราเมื่อเราเด็ดใบออกมาแล้วเราทำยังไงต่อครับอาจารย์
ครับ เด็ดใบออกมาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะต้องมีทำ
อาจารย์จะทำอะไรดีกว่า
อันนี้ก็คือน้ำตำลึงครับผม
ไม่ต้องต้มจืดแล้วทำน้ำตำลึงเลย
ทำน้ำตำลึงใช่ค่ะ
ทำน้ำตำลึงเลย ใช่ครับทำน้ำตำลึงเลยแล้วก็มีสะระแหน่นิดนึงนะ
ทำยังไง
สาระแหน่อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาค่อยเอาสะระแหน่เพิ่มนะครับ
ค่ะเอา
ก็จะต้องต้มน้ำอันนี้ก่อนใบเตย
ใบเตยอีกแล้ว
มาต้มใบเตยก่อนใบเตยนะเราจะทำอย่างนี้ก่อนครับเราจะต้องต้มน้ำนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะต้องปั่น ตัวของ
ใบตำลึง
ตำลึง
ผมก็รออาจารย์พูด
ติด
ช็อต น่าจะดึกไปหน่อย
ทำไมเขาอึ้งไปเรื่องอะไรอ๋อคิดอยู่
ค่ะ
เราต้มน้ำก่อน
ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะทำนิดเดียวเป็นหัวเชื้อ
น้ำกระสายไม่ได้เยอะแยะครับผม อันนี้เราล้างแล้วเนาะนะครับล้างแล้ว
เราจะต้องอันดับแรกนะครับล้าง
อันนี้ล้างให้สะอาดเนาะ
ใบเอาแต่ใบไม่เอาขนไม่เอาฝอยอะไรเอาแต่ใบนะใส่เครื่องปั่น
เอาใบนะครับใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเรารอน้ำอันนี้ก่อน
ส่วนผสมอาจารย์ยังไม่ได้แนะนำเลยต้องมีอะไรบ้าง
เอา ยังไม่แนะนำเลยใช่ไหมมีตำลึง
มี ตำลึง
มีมะนาวไว้ปรุงรส
มีมะนาว
มีมะนาวปรุงรสนะครับผมมีน้ำมีน้ำต้มใบเตยแล้วก็
ครับ มะนาว มีตำลึง ต้มใบเตย
ครับผมแล้วก็มีใบสะระแหน่สักหน่อย
แล้วก็มะนาว
ครับผม
แล้วก็ใบสะระแหน่
ใบสะระแหน่โอเค
แล้วเราก็จะรอน้ำเดือด
เรารอน้ำเดือดถูกต้องครับผม
นะครับเมนูนี้จะช่วยอะไรบ้าง
แล้ว ครับ เมนูนี้เป็นเมนูเขาเรียกว่าลดน้ำตาลในเลือด
ลดความร้อน
ลดความร้อนลดน้ำตาลในเลือดเป็นยาแก้ไข้ก็ได้
ลดน้ำตาลท่านที่น้ำตาลสูง
อันนี้น้ำตาลสูง
ร้อนในบ่อย
ร้อนใน
ให้ดูเมนูนี้ตอนนี้น้ำเริ่มจะเดือดแล้ว
น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ
ครับใช้แค่3อย่างนะครับ
ใช้ 3อย่าง
น้ำใบเตยต้ม
ครับ
สะระแหน่มะนาวและ
แล้วก็ใบตำลึง <laughs> ช็อตเหมือนกัน
พระเอกพระเอกนะคะ
<laughs> ทีนี้พอเดือดแล้วเนาะเราก็ตำลึงสัก1กรัมแล้วก็สะระแหน่สัก1ต้นไป
สาระแหน่
เอาสะระแหน่ออกไม่ได้ใส่ในหม้อต้มใส่ในหม้อปั่น
เลย ใส่ลงไปนอกหม้อปั่นเลยครับผมน้ำพอได้แล้วเนาะนะครับ
ไม่ได้ทำอะไรยากทำแป๊บเดียวเนาะ
ไม่ยากครับรอน้ำใบเตยสักนิดนึงนะครับรอความหอมใบเตยออกสักหน่อยใบเตยเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของขับปัสสาวะด้วยนะครับแล้วก็ตัวของใบเตยเองก็มีฤทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของในการลดน้ำตาลอยู่แล้ว
เอาละฮะเดี๋ยวเรารอน้ำเข้าท่าเข้าที่เราไปฟังเพลงก่อนตอนนี้น้ำเดือดได้ที่แล้วนะอาจารย์ชบกำลังจะทำเมนูที่สำหรับคนน้ำตาลสูง
น้ำได้ที่แล้วครับ ครับ
แล้วก็ลดร้อน
ครับ
ท่านที่มีปัญหาความดันเนี่ยใช้ได้หมดนะ
ครับได้หมดเลยครับตรงนี้ไม่มีอันตรายครับ
ไม่มีอันตรายเอาน้ำมาน้ำใบเตยใส่ลงไปโอ้ร้อนเลยนั่นน่ะ
ครับ ใส่ลงไป ใช่ครับอันนี้เราไม่ต้องห่วงเรื่องเอนไซม์อะไรทั้งนั้น
หลังจากนั้นครับก็ทำพิธีการ
ครับ ทำพิธีการ
นี่เสร็จแล้วเหรอ
พอเสร็จแล้วนะครับเราก็มะนาวครับโอเค
กลอง
อาจารย์แอบหั่นมะนาวไม่ให้เราดูด้วย
ปรุงรสนิดนึงนะครับเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงนะครับฟอกเลือดด้วยเฟรมก็เอาที่กรองมาแบบเหมาะสมมากเลย
ใหญ่เอาไว้อันนี้เอาไว้ทอดของ เพราะเผื่อทอดคิดว่าอาจารย์ทอด
เราเอากากออกครับผม
อุ้ย
ชิมก่อนก็ประมาณนี้
เหมือนแบบเหมือนคลอโรฟิลเลยนะ
ใช่ครับมันคือน้ำคลอโรฟิลครับ
กินคลอโรฟิลใช่
อันนี้คือน้ำคลอโรฟิลถูกต้องอันนี้ไม่ได้ทำเยอะเนาะเขาทำแค่พอ
จริงๆเป็นเหมือนวิตามินที่เราปั่นกินเองอะ
สีเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเอาละ
ดูความนี่ครับ มา
นี่แหละครับน้ำตำลึง
น้ำใบตำลึงถูกต้องครับน้ำใบตำลึงปั่น
น้ำใบตำลึงปั่นช่วยอาการ
ลดน้ำตาล
ลดน้ำตาล
เราไม่ต้องใส่น้ำผึ้งน้ำอะไรเพิ่มนะครับพวกนี้
ลดน้ำตาลแล้วก็
ครับ
ลดเกี่ยวกับเรื่องของความร้อน
ความร้อนลดไข้ได้ลดไข้ได้ด้วย
ลดไข้ได้ด้วย กลิ่นก็เป็นตำลึงอ่ะมะนาวสะระแหน่น้อยนิดเดียวไม่ค่อยมีกลิ่นสะระแหน่มากเท่าไหร่สบายๆกลิ่นตำลึงผสมสะระแหน่เอาละฮะคุณเฟรมครับเดี๋ยวมาชิมหน่อย
ไม่ได้ใส่เยอะ นะครับ ถ้าเราอร่อยนะอันนี้ใส่ความหวานลงไปนี้อร่อยเลย
เอาไม้ออกก่อนเอาไม้ออกก่อนเดี๋ยวไม่เลอะหอมชื่นใจ
เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพที่ดี
ทีเดียวปุ๊บให้ทั่วลิ้นสิให้ทั่วลิ้น
เอามาตัดเดี๋ยวมาตัดหวานให้ไหม
ไม่แต่ มันเหมือน
มันหอมใบตำลึง
มันหอมแต่ มัน ลองดูก่อน
ก็กินได้นะ
กินได้แต่มันไม่หวาน
หอมเปรี้ยวแต่ว่าไม่ได้เลวร้ายเลยเปรี้ยวอย่างเดียว
ใช่ใช่
แค่นั้นเอง
ตัดเปรี้ยวออกมา
อืม
เปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นสะระแหน่ตำลึงนิดหน่อย
ใช่ ครับ
เปรี้ยวนำ เพราะน้ำเปรี้ยวอ่ะ น้ำเปรี้ยวอันนี้มันน่าจะบำรุงเลือดอาจารย์
บำรุงได้ครับผมทีนี้ถ้าเราใช้เป็นเขาเรียกว่าทำเป็นน้ำเนาะเราก็จะใส่น้ำผึ้งนะครับแล้วก็
ครับโอ
กินโอ้โห
้
แก้วนี้นี่ผิวพรรณดีเลย
โอ้ยนี่หน้าเหมือนพ่อตอนวัยรุ่นเลยอ่ะ
นะ
โอ้ย
เป็นไงรสชาติดีนะไม่ได้อันตรายร้ายแรงอะไรคือ
น้ำคลอโรฟิล
ผมอยากให้น้องๆรุ่นใหม่ได้มาชิมสิ่งที่มันมีประโยชน์กับร่างกายบ้างในขณะที่เรากินทุกอย่างเนี่ยบางทีมันก็อร่อยอย่างเดียวแต่เป็นโทษไม่เป็นไรครับไม่ได้ถือว่าเป็นความผิดเราน่าจะชดเชยร่างกายด้วยการช่วยเขาในการที่ล้างลดแล้วก็บรรเทาอาการถูกไหมอาจารย์
ครับ
ใช่
แล้วก็เอาวันนี้แนะนำเรื่องน้ำใบตำลึง
ใบตำลึงนะ
เดี๋ยวเราไปฟังเพลงเพราะๆเดี๋ยวกลับมาเอาละครับวันนี้เครื่องดื่มเมนูน้ำตำลึง
น้ำตำลึง
สิ่งที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นไปได้เพราะปกติตำลึงเราจะมาทำเป็นแกงจืดวันนี้เราจะสรุปกันว่าตำลึงเอามาทำน้ำบีบมะนาวลงไปหน่อยนึงเนี่ยมันทำอย่างไรช่วยอะไรเหมาะกับใครครับอาจารย์
ครับตัวของตำลึงนะครับอย่างที่กล่าวไว้ตอนต้นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของลดน้ำตาลในเลือดนะครับนี้ตัวลดน้ำตาลในเลือดแล้วทานอย่างไรจริงๆก็คือน้ำเอาใบตำลึงเนี่ยแหละครับมาตำคั้นเป็นน้ำแล้วก็รับประทานเราเอาง่ายหน่อยก็คือเรามีเครื่องปั่นเนาะอย่างนี้มันง่ายนะครับแล้วก็เอาตัวใบตำลึงเนี่ยแหละสักประมาณ1กรัมเนี่ยนะครับใส่ลงไปแล้วก็ใส่ใบสะระแหน่ 4-5 ใบแล้วก็ต้มน้ำใบเตยเนี่ยนะครับผมเทลงไปนะครับให้ได้ประมาณสัก1แก้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ปั่นแล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะครับมารับประทานสามารถนะครับเพิ่มความสดชื่นหรือเพิ่มวิตามินซีเข้าไปก็คือกลุ่มของความเปรี้ยวถ้าใครชอบเปรี้ยวเนาะเราก็ใส่วิตามินซีลงไปถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยเราก็ปรับไปใช้เป็นตัวของโยเกิร์ตธรรมชาติใส่ลงไปเพิ่มขึ้นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นความหวานมันก็จะไม่มากนะครับแล้วก็มีจุลินทรีย์ที่ช่วยกับระบบขับถ่ายแล้วก็จุลินทรีย์ที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของระบบลำไส้ได้ด้วยต้องอย่าลืมนะครับว่าเบาหวานเนี่ยนะครับสาเหตุหนึ่งก็มีส่วนเกี่ยวกับเรื่องของระบบการดูดซึมในลำไส้เพราะฉะนั้นการที่เราใช้จุลินทรีย์เข้าไปช่วยเนี่ยก็สามารถช่วยลดอาการของกลุ่มพวกมีน้ำตาลอาการน้ำตาลในเลือดสูงได้เช่นเดียวกันหรือเราสามารถกินสดๆถ้ากินสดๆได้ดีแน่นอนครับผมคือ1แก้วก่อนนอนก็ได้หรือตอนเช้าก็ได้เพื่อช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอันที่2ก็คือกระตุ้นนะครับการทำงานของตับให้มีการหลั่งอินซูลินมาช่วยในการเรื่องของดึงตัวน้ำตาลกลับไปนะครับเปลี่ยนแปลงตัวของน้ำตาลไปเป็นพลังงาน
เอาละฮะท่านที่น้ำตาลสูง
น้ำตาลสูง
เบาหวานทานได้
วันทานได้
ความดันทานได้
ทานได้
นะฮะรวมไปถึง
แล้วก็กากเนี่ยครับพี่นกหน่อยเราลืมพูดถึงกากเนาะ
กากของเขา ทำอะไรครับอาจารย์
กากของเขาเนี่ยนะครับผมสามารถเอามาทำเป็นพอกเนี่ยพอกได้พอกปลาพอกหน้าก็ได้นะครับตัวกากของเขาเป็นยาเย็น
นะฮะ
หรือถ้าแบบมีสภาวะปวดศีรษะมากๆนะคะก็พอก
แล้วพอกตาเนี่ยง่ายที่สุดตัวนี้
พอก ผมได้พอกหัวได้
อื ม
พวกตาที่มี
แก้ปวดไมเกรนพวกนี้ค่ะก็ได้
อืม
กากของเขาหรือเอามาพอกหน้า
ค่ะ อืม
ได้เช่นเดียวกัน
ลดสิวอักเสบ
ลดการอักเสบของ
อืม
อ่าใช่
หน้าที่เคยพูดไว้ตอนต้นนะครับกากก็มีประโยชน์ไม่ใช่ทิ้งไปเลยหรือเป็นกลุ่มแมลงสัตว์กัดต่อยแล้วก็สามารถ
อืม อืม
พอกมาพอกได้เลยเหมือน
เอาอันเนี้ยมาพอกได้
อืมเป็นยาเย็นอย่างดี
กัน
เป็นยาเย็นอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยว
กากเคยกินได้น้ำก็เอาไปลดน้ำตาลในเลือด
ถ้ามีเยอะๆนี่ผมว่าพอกเข่าได้ไหมเข่าอักเสบเข่าร้อน
พอกเข่า
อ่
อักเสบ
เข่าเจ็บ
า
ได้ครับกลุ่มของเข่าแต่ต้องเป็น
อ่า ต้องไม่ใช่เข่าบวม
บวม
ต้องไม่บวมน้
ใช่
อืม
บวมจากการอักเสบบวมจากการความร้อน
ำ เจ็บช้ำปกติช้ำเขียวแดง
ครับ
พอกลดความร้อน
ครับถูก
อ่าค่ะ
นะฮะเอาละท่านผู้ชมครับนี่คือพื้นฐานของวันนี้แต่ท่านที่เป็นเบาหวานความดันก็ยังคงกังวลท่านจะเป็นคอเลสเตอรอลก็ยังกังวลเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อเราจะมาสรุปปิดท้ายสำหรับท่านที่เป็นเบาหวานความดันไขมันแล้วก็กังวลใจวันนี้เมนูของน้ำตำลึง
ต้อง น้ำตำลึง
นะก็ช่วยได้อย่างละแต่ต้องทานบ่อยแค่ไหน
ตัวนี้นะครับเราก็ทานวันละครั้งวันละครั้งก่อนนอน
ทุกวันน่ะ
ใช่ครับผมในการควบคุมระดับถ้ามีน้ำตาลในเลือดเยอะๆอันนี้สามารถทานได้ทุกวันเลยพอคุมได้แล้วหนึ่งเราก็ค่อยๆลดลักษณะเหมือนกันนะครับช่วงแรก1อาทิตย์แนะนำเราก็ควรจะมีตัวเทส
น้ำตาลในเลือด
ใช่ครับผม
ทุกเช้า
คือท่านผู้ชมครับจริงๆสิ่งที่เราแนะนำท่านผู้ชมเนี่ยมันเป็นอาหารนะ
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นยาเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนทานไม่กี่วันน้ำตาลก็ลดแต่บางคนก็ไม่ลดเพราะคนแต่ละคนนั้นมีความต่างกันบางทีอาจต้องทานเป็นสัปดาห์ถึงจะลดบางทีลดตั้งแต่แก้วแรกเลยก็มี นะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับสภาวะทางร่างกายน้ำตาลสะสมมากน้อยขนาดไหนไขมันสะสมมากน้อยขนาดไหนถูกไหมอาจารย์
ครับ ถูกต้องครับผม
อันนี้เดี๋ยวบางคนทานแล้วแหมกินนี่กินไป2 วันแล้วทำไมมันยังไม่เยอะลดน้อยอะไรอย่างเงี้ยต้องอธิบายเข้าใจนะครับ
ครับเพราะว่า อาการพวกนี้ก็คือน้ำตาลในร่างกายมันมากมันก็เกิดจากการที่ร่างกายเรามันผลิตอินซูลินเอาน้ำตาลในเลือดออกมาถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้เราก็จะต้องไปกระตุ้นการทำงานของระบบพวกตับอ่อนต่างๆให้มันมีการกระตุ้นให้อินซูลินมันตื่น มันจะได้ทำงานทีนี้กลุ่มสมุนไพรมีมากมายเลยส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มรสขมรสเย็นอันนี้ก็คือกลุ่มสมุนไพรที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบตับทั้งหลายนะครับที่ไปพยายามเขาเรียกว่าให้มันเร่งให้มันทำงานนะครับทำให้น้ำตาลในเลือดมันจะค่อยๆลดลงลดลงนะครับตามสภาวะของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันอันนี้เป็นหนึ่งในเมนูที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมเลยอยากบอกว่าไปลดเลยทีเดียวช่วยในการควบคุมเพราะไม่ได้กินมากนะครับก็ นะนำเบื้องต้นนะครับก็1แก้ว1วันนะครับทานต่อเนื่องสัก7วันแล้วก็คุมดูทุกวัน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 ว่าเป็นอย่างไรบ้างน้ำตาลในเลือดเราเป็นอย่างไรบ้างถึงเรากินยาปัจจุบันอยู่ก็ดีเราก็ควรจะมีตัวสิ่งพวกนี้เอาไว้เพื่อที่จะได้ดูว่าเอ๊ะเรากินยาไปแล้วน้ำตาลขึ้นหรือเปล่าบางคนไม่รู้ตัวนะพี่นกบางคนอยู่ๆเหมือนเขาเรียกว่าลืมกินยาบางคนกินยาทุกวันน้ำตาลก็ยังขึ้นคุมไม่ได้ก็ยังมีนะเพราะนั้นการมีตัวเทสสำหรับคนที่มีสภาวะเรื่องของน้ำตาลในเลือดหรือเป็นเบาหวานเนี่ยควรจะมีการเทสอยู่เรื่อยๆยิ่งช่วงที่มีการรักษาช่วงแรกเนี่ยเราควรที่จะหมั่นดูแลสุขภาพนะครับดูแลระบบขับถ่ายที่สำคัญอย่าลืมระบบขับถ่ายด้วยนะเป็นเบาหวานก็ต้องอย่าลืมระบบขับถ่ายดูแลเรื่องของระบบการกินนะเราเคยพูดไปแล้วในตอนต้นๆเนาะตอนต้นๆสัปดาห์ในเรื่องของระบบทางเดินอาหารระบบลำไส้
อืม ครับ ครับ
ระบบขับถ่ายนะครับการกินพวกนี้นะครับมีผลต่อระบบโรคที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้
ครับ ครับ
นะครับก็คือกลุ่มที่เรียกว่าเบาหวานความดันไขมันต่างๆพวกนี้นะครับถ้าเราดูแลพวกนี้ระบบพวกนี้ให้ดีเราก็จะเขาเรียกว่าโรคพวกนี้มันจะค่อยๆค่อยๆทุเลาแล้วค่อยๆลดลงมันไม่มีทางที่เรียกว่ามันจะลดลงโดยหายไปเลยแบบพลิกมือเป็นพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือมันไม่ได้หายแบบนั้น
อืม
นะครับแต่ต้องค่อยๆทยอยนะครับฟื้นนะเรียกว่าค่อยๆร่างกายจะค่อยๆฟื้นและปรับตัวให้คืนสู่สภาพเป็นปกติแต่ข้อสำคัญนะครับเราจะควบคุมน้ำตาลเราก็ต้องไม่เพิ่มน้ำตาล
อืม
นะครับไม่ใช่เวลาเราจะควบคุมน้ำตาลเราก็ยัง
เพิ่มกินอย่างอื่น
เพิ่มอยู่ยังอยู่นะครับยังไม่ได้พยายามที่จะกำจัดมันออกหรือกระตุ้นให้มันเกิดการทำงานได้เพราะนั้นต่อให้มียาดีแค่ไหนถ้าเราไม่ได้ปรับร่างกายก็ไม่เกิดความสมดุลอยู่ดีนั้นต้องดูแลเรื่องการรับ
ครับ อืม ขาเข้า
ขาเข้าด้วยใช่ครับ
วันนี้ท่านผู้ชมที่กังวลใจนะครับไม่ต้องกังวลมากปล่อยวางในบางอย่างและก็ศึกษาจริงๆร่างกายเราก็เหมือนโทรศัพท์มือถือเหมือนรถยนต์ถ้าเราเข้าใจกลไกของเขาเราก็จะควบคุมได้
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟครับ
ขอบคุณครับ
น้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามินแอนด์มิเนอรัลวอเตอร์
ขอบคุณครับ
ผลิตภัณฑ์ LED ครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับทานอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์